มันดกมากเลยที่เคยเคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะกี่ปีแต่ก่อนผมทำอยู่ฝั่งโน้นห้าปีเพิ่งเจอนี่แหละแฟนผมเขาว่าจะไม่ฉีดมันเกินไปยอมความดกมันเหนื่อย
พี่หลังจากฉีดไอ้ตัวแมกมาลาวาเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงพี่
ก็ดูลูกเอาครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยดูลูกเลยที่ผมเจ็บเจ็บมาร่องเนี่ยผมได้สิบสี่สอบสิบห้าสอบนะสิบห้าสอบ
สิบสี่สิบห้าสอบมันกี่ประมาณกี่กิโลเนี่ย
ประมาณสักสามร้อยโลนะ
สามร้อยโลล่องเดียว
เออร่องเดียวนี่สามร้อยโล
โอ้ มันจะเก็บยังไงไหวนี่
สอง ก็ถึงว่าไม่ไหวตอนไงเก็บได้แค่สองร่องวันเก็บสามร่องวันนี้ได้สองร่องนี่
มันดกขนาดนี้เลยเหรอพี่
เออหนึ่งร่องนี่เพิ่งเก็บได้สองวัน
เก็บได้สองวัน
เออ
อุ้ย
ดูดูนี่
ทำไมลูกเยอะจัง
<laughs>
โอ้ยมันจะหล่นค้างแล้วนี่
เอาดูเอาดูเอาดูเอา
โอ้ยกำลังเก็บเลยเนี่ย
อืมสองวันนะนี่ถ้าสองวันนะ ก็ลองคิดดูว่ามันมันแตกต่างกันเยอะอยู่นะผมว่าผมผมไม่ใช่คนพูดไอ้นี่หรอกก็มาดูเอาครับ ผลงาน เอาเป็นยังไง
โอ้ อยู่อย่างนี้เลย
อืมอย่างนี้เลยอันนี้เป็นไงหันมาดูสิ เออ
มันติดทุกช่วงเลยเนี่ย
เออขึ้นไปยนยอดเลยล่ะ เอา
เก็บวันหนึ่งแปลงให้ละสองร้อยสามร้อยโล
อืม ต่อล่องสองร้อยโลได้อยู่
สองร้อยโลห้าล่อง
มันได้ทุกวันน่ะต่อล่องนะเออเก็บทุกวันก็ได้ทุกวัน
อย่างน้อยมันก็หลักพันกิโลอยู่แล้ว
พันกิโลมันได้ตายตัวอยู่แล้วเอาดูเอาผลงาน แฟนผมเขาว่าจะไม่ฉีดแล้วไม่ทำต่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไหวมันเหนื่อย
มันดกเกิน
เออมันดกเกิน ก็ดูลูกเล็กด้วยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กนี่เพิ่งออกมานี่ที่เจาะออกมานี่เออ
ลูกเล็กที่จะออกมาอีกนะ
ทั้งนั้นเลยล่ะ แฟนผมยอมว่ามันไม่ไหวมันเกินไปยอมความโดกมันเหนื่อยเออสำหรับคนเจ็บคนทำนะ
ปกติมันประมาณนี้ไหม
ไม่เคยมีหรอกที่ที่ทำมานะ
เหรอ
เออนี่นี่นี่ผมจะมาดูว่า มันจะเหลียงนี่นี่นี่คือว่าถ้าถ้ามันรีบนี่ลูกเล็กๆนี่มันจะมันดูที่มันออกมาซ่อนนี่ดูมันออกมาเท่าไหร่ออกมาสามสามลูก
เหรอ
แตงหมดนั่นนี่สามลูกนี่
ไม่รีบเหรอ
ตัวนี้รีบนี่คือว่ารีบส่วนน้อยมันไม่ค่อยรีบนี่เห็นไหมลูกเล็กๆมันนี่ นี่นี่ เต็มไปหมดเออกำลังออกอ่ะมันมันมันก็ไม่หมดง่ายนะพอเราเก็บไปมันก็ออกมานี่ลูกเล็กๆมันประมาณห้าหกวันก็เก็บได้อีกพวกนี้
กำลังติดลูก เหรอ อ๋อพวกนี้ห้าขวดก็เก็บได้แล้ว
เออ
ออกอยู่อย่างนี้ตลอด
ออกอยู่ <laughs> ตลอดละถ้าเก็บเต็มที่ผมก็ไม่ค่อยทันนะสองคนสองแรงงานตายายปุ๋ยทางดินก็ใส่อยู่แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เหรอปกติห้าล่องเงี้ย
เออ ห้าล่องใส่ผมใส่ทีหนึ่งหมดทีละลูกนะหมดทีละสอบนะอันนี้ผมซื้อมาลูกหนึ่งผมใส่ได้สามรอบปกติผมใส่สอบหนึ่งรอบหนึ่งสอบหนึ่งรอบหนึ่ง
อันนี้เก็บมากี่วันแล้วสวนนี้แปลงนี้
ตอนนี้เจ็ดวันแล้วนี่
เจ็ดวัน
เออ
โอ้ล่องละสองร้อยสามร้อยโลเนี่ย
มัน เออ ดูที่ในลูกเล็กๆมันนี่ ดูสิแค่แค่แค่ไม่กี่แขนงเองยอดมันนะ
อืม
สี่ลูกห้าลูกมันมันจะไม่ดกได้ไงล่ะ
โอ้ ถือว่าดกเนาะขนาดนี้ถือว่าดกใช่ไหม
อืมผมก็ถือผมทำมานะ กี่ปีแต่ก่อนผมทำอยู่ฝั่งโน้นห้าปี
เหรอ
แล้วมาทำอย่างนี้สองปีผมก็ไม่เพิ่งเจอนี่แหละว่าผลว่ามันมันดกมากเลยที่เคยเคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ
ทำมาห้าปีเพิ่งเจอว่ามันดกมาก
เออ
เออ
ทำวันผมทำวันหนึ่งก็แต่ก่อนก็สองสามร้อยโลสี่ร้อยโลสูงสุดก็ห้าร้อยโล
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยนะที่ทำมา
เออตอนนี้มันถ้ามันผมเจ็บหมดผมได้หลักตันเลยล่ะ
ห้าล่องนี่เป็นตัน
ห้าร้อยนี่ตันกว่า
โอ้ตันกว่าด้วย
เออถ้าเจ็บหมดนี่ตันกว่าไม่ไม่ใช่แต่อันนี้นะมะละกอก็งามนะดูที่มะละกอนะดูที่มะละกอนะไปดูด้วยผลงานมะละกอก็ออกแทงลูกบอกมาโอ้โห
ประทับใจไหมพี่
ประทับใจประทับใจตอบโจทย์มากเลยล่ะครับ
ครับ
ผมขอบคุณล่วงหน้าไปเลยยังบริษัทเลยนะครับขอบคุณมากมากครับทีนี้ผมตอบโจทย์แล้วละว่าผ่านดูดู ลูกเล็กลูกน้อยมีหมดลูกใหญ่มีหมด
ใช่ ครับครับ